มนะคะคุณจะเอกขอบคุณนะคะดอกกุหลาบขอบคุณนะคะหนูจะบอกแบบนี้แม่ ใครที่เข้าบ้านไปแล้วหนูลงแนวทางในบ้านก่อนแบ่งปันหน้าไลฟ์หนูแบ่งปันแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าขอเวลาก่อนนะขอให้ในบ้านได้ซื้อกันก่อนนะคะขอได้บ้านให้ในบ้านแบบได้หาที่จิ้มกันก่อนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวแล้วก็มีไม่มีค่ะของหนูไม่มีขอย้ำนะคะหนูไม่มีเว็บพนันนะ ฟังนะ ฟังนะ หนู ให้แนวทางอย่างเดียวในกลุ่มหนูลงแค่แนวทางไม่ยุ่งเกี่ยวและไม่ข้องเกี่ยวกับเว็บพนันไม่มีบ้านหวยไม่มีเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นระวังมิจฉาชีพย้ำนะคะระวังมิจฉาชีพนะคะไม่มีเว็บพนันให้สมัครไม่มีบ้านหวยให้ซื้อไม่มีนะจ๊ะหนูขายของอย่างเดียวแล้วรอบนี้99 บาทเป็นการร่วมบุญลงทานเป็นการร่วมบุญลงทานเป็นการร่วมบุญกฐินนะคะที่หนูจะทำในวันที่19นะคะ แล้วก็วันที่25 19ทำหนองบัวตะเกียบ25ทำที่สระแก้วใครอยากเข้าบ้าน99 บาทแม่แอดบ้านเขียวจ้ะถ้ามีเนี่ยไม่ใช่จากหนูค่ะจากที่อื่นจ้ะอย่ามาบอกว่าหนูทำถ้าบอกว่าหนูทำแนะนำไปแจ้งความเล่าหลักฐานมาจ้ะหนูนั่งรออยู่ที่บ้านหนูไม่ยุ่งเกี่ยวกับบ้านหวยไม่ยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันถ้าบอกว่าหนูทำไปเอามาค่ะไปแจ้งความมาถ้ามีแต่ปากอย่าพูดโอเคไหมคะ จำไว้นะถ้ามีแต่ปากอย่าพูด29วัดอะไรนะแม่เทพประธานพรเหรอคะแม่คะเขาเรียกอะไรวัดเทพประธานพรอยู่เขาชะกันใครรู้จักบ้างแม่ เทพประธานพรอยู่เขาชะกัน99 บาทแม่โอนแค่99 บาทนะ แม่โอนแค่99 บาทนะใครจะเข้าบ้านแอดบ้านเขียวตรงนี้นะคะตรงหน้าผากหนูเขียนเอาไว้อยู่นะคะแอดบ้านเขียวตรงหน้าผากหนูแล้วโอน99 บาทโอนแล้วได้เข้าบ้านเลยนะคะแอดมินหนูตอบเลยนะคะช่องหนูมีช่องนี้ช่องเดียวนะคะพิรดาบารมีปู่519พิรดาบารมีปู่519มีช่องนี้ช่องเดียวนะคะช่องจริงผู้ติดตาม700,000 กว่านะจ๊ะ ช่องจริงเอ้ย800,000 กว่า800,000 หรือ700,000ตรงหน้าผากผมหาย คืออะไรนะแม่ ผมหายคือยังไงอะ ผมหนูไม่อยู่แล้วเหรอหรือว่าไง <laughs> แม่ก็อย่าว่าแม่ ฮะ พี่ก็บอกผมหายแป๊บนึง หนูดูใน TikTok หนูมันเป็นจังไดอะ นี่ บ้านเขียวตรงนี้ นี่ค่ะช่องจริงผู้ติดตาม800,000 กว่าค่ะช่องจริงผู้ติดตาม800,000 กว่านะคะ ช่องจริงผู้ติดตาม800,000 กว่าแม่แอดบ้านเขียวตรงนี้ใส่แอดด้วยนะคะใส่แอดด้วยนะคะโอเคไม่หายยังอยู่โอเค โอเคค่ะแม่ 99 บาทนะคะร่วมบุญรอบเดียวนะแม่จ่ายรอบเดียวอยู่ได้ตลอดชีพนะไม่มีรายเดือนรายปีไม่มีรายเดือนรายปีจ่ายรอบเดียวอยู่ได้ตลอดชีพจ่ายรอบเดียวอยู่ได้ตลอดชีพไม่มีรายเดือนรายปีนะคะค้นหาใส่แอดด้วยนะแม่ใส่แอดด้านหน้าด้วยนะแอดน้ำหนึ่งพิรดานะจ๊ะใส่แอดด้วยนะถ้าแม่ไม่ใส่แอดมันจะไม่ขึ้นนะคะถ้าแม่ไม่ใส่แอดมันจะไม่ขึ้นแม่ต้องใส่แอดด้วยนะคะใส่แอดด้วยนะ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะคะเพราะว่าคนแอดมาเต็มเลยนะจ๊ะแม่ คนแอดมาเต็มเลย ถ้าแม่ไม่ใส่แอดมันจะไม่ขึ้นถ้าแม่ใส่แอดมันจะขึ้นนะคะดึงเข้าเร็วมากเห็นไหมพี่นุ๊กขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ8ที่หนูชอบมากอะแม่คือ82หนูชอบมากเลย82แล้วก็หนูมั่นใจ8มากหนูมั่นใจว่ามี8มาให้เห็นแน่นอนวันพรุ่งนี้ หนูมั่นใจว่าพรุ่งนี้มี8มาให้เห็นแน่นอน บอกเลย บุญขบุญกฐินจะเจอไหมที่ไหนอยู่ตะไหนล่ะ แกจะมาตะไหนแกจะมาตะไหนถ้ามาตั้นหนองบัวตะเกียดอะก็จะได้เจอแต่ว่าตะสาแก้วยังไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมเพราะว่ามันไกลถ้าไม่ได้ไปก็จะให้ปู่ไปจ้ะ หนูเน้นล่างอะแม่หนูเน้นใต้ หนูชอบอยู่ข้างล่างหนูไม่ชอบขึ้นข้างบน หนูขี้เกียจ <laughs> หนูขี้เกียจ หนูเมื่อยค่ะหนองบัวตะเกียดได้เจอแน่นอนจ้ะได้เจอแน่นอน บ้านฉันอยู่หนองบัวตะเกียดเด้แก หนูขี้เกียจขึ้นนะคะหนูก็เลยอยู่ข้างล่างตลอดนะคะ8ล่างค่ะ8ล่างไปเลยนะคะ8ที่ชอบคือ81และ82แล้วก็87 81 82แล้วก็87สีมงคลพรุ่งนี้สีแดง สีมงคลคือสีแดงค่ะ สีมงคลคือสีแดงค่ะ อยู่ล่างหมายถึง <laughs> ขอบคุณนะคะคุณกิ๊กขอบคุณนะคะเพิ่งมาอยู่ดับคุณโทษอ๋อ มาอยู่ดับคุณโทษวันที่19อ่ะถ้าแกมาทำบุญแกก็จะเจอฉันจ้ะวันที่19เขามีงานบุญตานี่ หนูให้81กับ87นะจ๊ะ81 82 87คิดว่ามี8มาให้เห็นแน่นอนแล้วเมื่อคืนนี้ใช่ไหมเมื่อคืนนี้หนูนอนแล้วหนูฝันว่า ไทย หนูใช่หนูชอบ8ที่หนูชอบก็คือ81 82แล้วก็87 81 82แล้วก็87นะคะไทยที่หนูชอบนะคือ81 82แล้วก็87ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยหนูจะบอกแม่แบบนี้ว่าใครที่อยู่ในบ้านอะใครที่อยู่ในบ้านใช่หนูเน้นล่างถูกต้องเลยค่ะหนูถ้าหนูเน้นระหว่างล่างกับบนคนถามว่าล่างกับบนหนูไม่รู้มันจะมาอะไรนะแต่หนูชอบล่างมากกว่าหนูชอบล่างมากกว่า นะแม่นะ <laughs> หนูชอบล่างมากกว่านะคะอ่ะใครจะเข้าบ้านกดเลยนะคะใครจะเข้าบ้านกดเลยนะขอความกรุณาไม่พิมพ์ตัวเลขนะแม่นะขอความกรุณาไม่พิมพ์ตัวเลขให้น้องนะเพราะว่าเดี๋ยวไลฟ์บินนะคะเดี๋ยวไลฟ์บิน ขอความกรุณาไม่พิมพ์ตัวเลขให้หนูนะ ไม่เป็นไรค่ะตอนได้ตอนไหนก็คือแจ้งแอดมินไว้เลยว่า ขัดข้องยังไม่ได้เงี้ยค่ะเดี๋ยวแอดมินเขาล็อกที่นั่งไว้ให้นะจ๊ะแอดมินล็อกที่นั่งไว้ให้ โอเคไหมโอเคไหมเข้ากลุ่มยังไงลูกค้า add บ้านเขียวตรงนี้ลูกค้า add บ้านเขียวตรงนี้นะคะแล้วโอน99บาทลูกค้ารอเข้ากลุ่มได้เลยค่ะแอดมินดึงเข้ากลุ่มให้นะคะกสิกรไทยใช่แล้วค่ะบัญชีบจก.พิรดาบารมีปู่519นะคะหนูทำสีผมเพราะว่าหนูท้องได้4เดือนแล้วสีที่หนูทำเป็นสีออร์แกนิกนะคะแม่มันก็เลยออกได้แค่นี้จริงๆมันเลยได้แค่นี้จริงๆนะคะแล้วก็ ทำผมทรงใหม่ งวดนี้นะคะเม็ดเดียวเลยนะที่ชอบ8เม็ดเดียว เม็ดเดียวนะแม่ ใครอยากเข้าบ้านนะคะเลขธูปปู่ลงในบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะลงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วลงแอดบ้านนี้ไวจริง ธูปปู่ลงตั้งแต่ในบ้านแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ทำไมพักใหญ่แล้วที่เลขไม่มาเลยคะพี่แม็กไปตามใครคะพี่แม็กจ๋าหนูรบกวนถามหน่อยนะพี่ไปตามใครเอ่ย ขอถามแบบนี้ได้ไหมว่าไปตามใครคะหนูเข้ามา7งวดติดเพิ่งหลุดงวดที่แล้วถามได้เลยนะแม่ๆใครติดตามหนูอยู่ confirm ให้ทีนะคะใครติดตามหนูอยู่ confirm ให้ทีอันนี้ช่องจริงนะคะพิรดาบารมีปู่นะคะอันนี้ช่องจริงนะ อันนี้ช่องจริงนะคะพี่แม็กไปตามใครคะบอกว่าตามหนูแล้วบอกว่าหลุดพักใหญ่แล้วอะ บอกว่าพักใหญ่เลขไม่มาพี่แม็กไปตามใครคะหนูเพิ่งหลุดงวดที่แล้วค่ะ หนูเพิ่งหลุดงวดที่แล้วพี่แม็กไปตามใครคะตื่นก่อนนะ ตื่นก่อนนะเอาดีๆตื่นก่อนนะ ตื่นก่อนไปตามใครคะ ถ้าตามช่องปลอมรบกวนตามช่องจริงนะแม่นะหนูหลุดงวดเดียวเองนะหลุดรอบเดียวเองนะพี่แม็ก หนูหลุดรอบเดียวเองนะพี่แม็กใจเย็นๆนะ ของหนูแนวทางหนูแบ่งปันให้ฟรีนะแม่สะดวกเข้าบ้านเข้าไม่สะดวกเข้าไม่เป็นไรนะ